ธรรมะ 5G ฟังเพลิน ทำงานก็ดี ชีวิตก็ปัง ตอนที่ 1 ใจที่วุ่นวาย กำแพงขวางความสุข เสียงรถราบนท้องถนน ดังคล้ายเสียงครวญครางของชีวิตที่เร่งรีบ สายลมพัดเบาๆ แสงแดดยามเช้าสาดส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในห้องทำงานเล็กๆ ของแพรวา หญิงสาววัย 30 ต้นๆ ที่กำลังนั่งขมวดคิ้วอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ กองเอกสารสูงท่วมหัว ยิ่งทำให้เธอรู้สึกหนักอึ้ง เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว งานเยอะขนาดนี้จะเสร็จทันได้ยังไง แพรวารำพึงกับตัวเองพลางถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังวิ่งอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก โทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ข้างๆ สั่นเตือน แพรวาเหลือบมองหน้าจอ เป็นสายจากก้องเพื่อนสนิทของเธอ ว่าไงก้อง มีอะไรแต่เช้าเลย แพรวารับสายด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด แพรวาเป็นอะไร ทำไมเสียงไม่ดีเลย ก้องถามด้วยความเป็นห่วง ก็งานนะสิ เยอะแยะไปหมด ทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักที เบื่อมากเลย แพรวาระบายความในใจออกมา ใจเย็นๆนะแพรวา ลองหยุดพักสักหน่อยไหม หรือว่าลองฟังธรรมะดูบ้าง ก้องแนะนำ ธรรมะ บ้าไปแล้ว นี่มันยุค 5G แล้วนะ ใครเขาฟังธรรมะกัน แพรวาตอบกลับด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย ธรรมะมันก็คือหลักการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ ก้องอธิบาย แล้วมันจะช่วยอะไรได้ งานก็ยังต้องทำอยู่ดี แพรวายังคงไม่เห็นด้วย ลองดูสักหน่อยเถอะน่าอย่างน้อยก็ช่วยให้ใจเราสงบลงบ้าง ลองฟังเรื่องใจที่วุ่นวาย กำแพงขวางความสุขดูไหม ก้องคะยั้นคะยอ ก็ได้ได้ ลองดูสักหน่อยก็ได้ แพรวาตอบอย่างเสียไม่ได้ เธอวางสายแล้วเปิดแอปพลิเคชันฟังธรรมะที่ก้องแนะนำ เสียงพระอาจารย์ดังขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สงบและนุ่มนวล เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใจที่วุ่นวาย กำแพงขวางความสุข แพรวาตั้งใจฟังอย่างเงียบๆ พระอาจารย์เริ่มอธิบายว่า ความวุ่นวายในใจของเรานั้นเปรียบเสมือนกำแพงที่ขวางกั้นความสุขทำให้เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งดีๆ ที่อยู่รอบตัวได้ เรามัวแต่จมอยู่กับความเครียด ความกังวล ความกลัว จนลืมที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ใจที่วุ่นวายเกิดจากอะไร พระอาจารย์ถามแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตา ใจที่วุ่นวายเกิดจากความยึดติด ยึดติดในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ยึดติดในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ยึดติดในความคิดเห็นของตัวเอง ยึดติดในสิ่งที่เราอยากให้เป็น แพรวานั่งฟังอย่างตั้งใจ คำพูดของพระอาจารย์เหมือนแทงใจดำเธอ เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นอย่างที่พระอาจารย์ว่า เธอจมอยู่กับความเครียดเรื่องงาน จมอยู่กับความกังวลว่างานจะไม่เสร็จ จมอยู่กับความคิดที่ว่าทำไมงานมันเยอะขนาดนี้ พระอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องราวจากพระไตรปิฎก เรื่องของพระนางประชาบดีโคตมี ที่เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระนางเสียใจมาก ร้องไห้ฟูมฟาย แต่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้แล้ว เราก็จะปล่อยวางได้ ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่กังวลกับอนาคต และอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข พระอาจารย์กล่าว แพรวานั่งคิดตาม เธอเริ่มตระหนักว่า การที่เธอจมอยู่กับความเครียดและความกังวลนั้น ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย กลับกัน มันยิ่งทำให้เธอทำงานได้แย่ลง และไม่มีความสุขเลย แล้วเราจะทำอย่างไรให้ใจสงบลงได้ พระอาจารย์ถามอีกครั้ง แล้วให้คำแนะนำว่า สิ่งสำคัญคือการฝึกสติ การรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอย่างไร เมื่อใจเริ่มวอกแวกให้ดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน พระอาจารย์แนะนำวิธีการฝึกสติง่ายๆ เช่น การหายใจเข้าออกอย่างมีสติ การเดินจงกรม การกินอาหารอย่างมีสติ การทำงานอย่างมีสติ เมื่อเราฝึกสติจนชำนาญแล้ว เราก็จะสามารถควบคุมใจของเราได้ ไม่ให้ใจวอกแวกไปกับความคิดและความรู้สึกต่างๆ และเมื่อใจสงบลง เราก็จะมองเห็นทางออกของปัญหาได้อย่างชัดเจน พระอาจารย์กล่าวสรุป แพรวาฟังจบก็รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก เธอรู้สึกว่าใจของเธอสงบลงเล็กน้อย เธอเริ่มเข้าใจว่าการที่เธอเครียดและกังวลนั้นไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย สิ่งที่เธอควรทำคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันและทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แพรวาลองทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ เธอลองหายใจเข้าออกอย่างมีสติ สังเกตลมหายใจที่เข้าออก เธอลองทำงานอย่างมีสติ จดจ่ออยู่กับงานที่ทำ ไม่วอกแวกไปกับความคิดอื่นๆ น่าแปลกที่เมื่อเธอทำเช่นนั้น เธอกลับรู้สึกว่างานของเธอลื่นไหลขึ้น ทำได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เธอเริ่มมองเห็นทางออกของปัญหาที่เคยมองไม่เห็น นี่สินะ ธรรมะ 5G ที่ก้องบอก ตอนที่ 2 พลังแห่งสติ สวิตช์ปิดความเครียด หลังจากวันที่ได้ฟังธรรมะเรื่องใจที่วุ่นวายกำแพงความสุข แพรวาก็เริ่มฝึกสติอย่างจริงจัง เธอพยายามที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบันในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกินข้าว ตอนทำงาน หรือตอนเดินทาง วันนี้เป็นวันศุกร์ แพรวามีประชุมสำคัญกับลูกค้าในช่วงบ่าย เธอรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เพราะลูกค้าเจ้านี้เป็นลูกค้าใหญ่ และมีความต้องการสูง ขณะที่นั่งอยู่ในห้องประชุม แพรวาสังเกตเห็นว่าใจของเธอเริ่มวอกแวก เธอเริ่มคิดถึงเรื่องต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในการประชุม เธอเริ่มกังวลว่าเธอจะตอบคำถามของลูกค้าไม่ได้ ใจเย็นๆนะแพรวา แพรวาบอกตัวเอง เธอพยายามดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เธอหายใจเข้าออกลึกๆ สังเกตลมหายใจที่เข้าออก เมื่อการประชุมเริ่มขึ้น แพรวาตั้งใจฟังสิ่งที่ลูกค้าพูดอย่างละเอียด เธอพยายามที่จะเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง ด้วยสติที่เธอฝึกฝนมา แพรวาจึงสามารถตอบคำถามของลูกค้าได้อย่างชัดเจน และตรงประเด็น เธอสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ลูกค้าประทับใจในความสามารถของแพรวามาก การประชุมผ่านไปด้วยดี และแพรวาได้รับคำชมจากหัวหน้างาน เก่งมากแพรวา วันนี้เธอทำได้ดีมาก หัวหน้างานชมเชย ขอบคุณค่ะ แพรวาตอบด้วยรอยยิ้ม เธอรู้ดีว่าความสำเร็จในวันนี้เป็นผลมาจากการฝึกสติของเธอ หลังจากเลิกงาน แพรวาโทรศัพท์หาก้อง ก้อง วันนี้ขอบคุณมากนะ ที่แนะนำให้ฉันฟังธรรมะ แพรวาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสุข เป็นยังไงบ้าง ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม ดีขึ้นมากเลยก้อง รู้ไหมว่าวันนี้ฉันประชุมกับลูกค้า แล้วฉันก็ไม่เครียดเลย ฉันมีสติอยู่กับปัจจุบัน และสามารถตอบคำถามของลูกค้าได้อย่างชัดเจน แพรวาระบายความรู้สึกของเธอ เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าธรรมะช่วยได้ ก้องพูดด้วยน้ำเสียงที่ภูมิใจ ใช่เลย ธรรมะช่วยให้ฉันมีสติ และสติก็ช่วยให้ฉันทำงานได้ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น แพรวาตอบ ดีแล้วล่ะแพรวา การฝึกสติเป็นสิ่งสำคัญมาก มันเหมือนกับสวิตช์ที่ช่วยปิดความเครียด และเปิดความสุขให้เรา ก้องกล่าว สวิตช์ปิดความเครียด เปิดความสุข แพรวาทวนคำพูดของก้อง เธอรู้สึกว่าคำพูดนี้มีความหมายมากสำหรับเธอ ก้อง แล้วมีธรรมะเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกไหม แพรวาถาม มีสิ เดี๋ยวฉันแนะนำให้ฟังเรื่อง ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ไขว่คว้า แต่คือสิ่งที่เรามี ก้องตอบ ตอนที่ 3 ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ไขว่คว้า แต่คือสิ่งที่เรามี แพรวาเปิดแอปพลิเคชันฟังธรรมะที่ก้องแนะนำ เธอตั้งใจฟังเรื่อง ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ไขว่คว้า แต่คือสิ่งที่เรามี พระอาจารย์เริ่มอธิบายว่า คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่า ความสุขคือสิ่งที่ต้องไขว่คว้า ต้องมีเงินทองมากมาย ต้องมีชื่อเสียงเกียรติยศ ต้องมีคนรักที่ดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านั้นเลย ความสุขที่แท้จริง คือความสงบ ความพอใจ ความเมตตา ความกตัญญู พระอาจารย์กล่าว พระอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องราวจากพระไตรปิฎก เรื่องของพระมหากัสสปะ ที่สละความสุขทางโลกทั้งหมด ออกบวชและบรรลุอรหันต์ พระมหากัสสปะมีความสุขมากกว่าคนทั่วไป เพราะท่านไม่ได้ยึดติดกับความสุขทางโลก ท่านมีความสุขจากความสงบภายใน พระอาจารย์อธิบาย แพรวานั่งฟังอย่างตั้งใจ เธอเริ่มตระหนักว่า เธอเองก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจผิดเรื่องความสุข เธอคิดว่าการมีเงินเดือนสูง การมีตำแหน่งใหญ่โต จะทำให้เธอมีความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอไม่เคยมีความสุขอย่างแท้จริงเลย แล้วเราจะทำอย่างไรให้มีความสุขที่แท้จริงได้ พระอาจารย์ถาม แล้วให้คำแนะนำว่า สิ่งสำคัญคือการฝึกปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ การรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมี การทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น พระอาจารย์แนะนำวิธีการฝึกปล่อยวางง่ายๆ เช่น การสละสิ่งของที่ไม่จำเป็น การให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา การปล่อยวางความโกรธ ความเกลียด เมื่อเราฝึกปล่อยวางได้แล้ว เราก็จะรู้สึกเบา สบาย และมีความสุขมากขึ้น พระอาจารย์กล่าว แพรวาลองทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ เธอเริ่มสละสิ่งของที่ไม่จำเป็นในห้องของเธอ เธอเริ่มให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเธอ เธอเริ่มทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น น่าแปลกที่เมื่อเธอทำเช่นนั้น เธอกลับรู้สึกว่าใจของเธอเบา สบาย และมีความสุขมากขึ้น เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีความหมายมากขึ้น วันหยุดสุดสัปดาห์ แพรวาชวนก้องไปทำบุญที่วัด ก้องขอบคุณมากนะ ที่ชวนฉันมาทำบุญแพรวาพูด ไม่เป็นไรหรอกแพรวา การทำบุญเป็นสิ่งที่ดี มันช่วยให้เรามีความสุข ก้องตอบ ทั้งสองคนช่วยกันทำความสะอาดวัด ถวายสังฆทาน และฟังเทศน์จากพระอาจารย์ วันนี้ฉันมีความสุขมากเลยก้อง แพรวาพูด ดีแล้วล่ะแพรวา ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ไขว่คว้า แต่คือสิ่งที่เรามี ก้องตอบ แพรวาพยักหน้า เธอเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่เงินทอง ชื่อเสียงหรือความรัก แต่อยู่ที่ความสงบ ความพอใจ ความเมตตา และความกตัญญู ตอนที่ 4
กฎแห่งกรรม เมล็ดพันธุ์แห่งความสุขและความทุกข์ หลังจากที่แพรวาได้เรียนรู้เรื่องความสุขที่แท้จริง เธอก็เริ่มสนใจเรื่องกฎแห่งกรรมมากขึ้น เธออยากรู้ว่ากรรมคืออะไร และมีผลต่อชีวิตของเราอย่างไร แพรวาโทรศัพท์หาก้องอีกครั้ง ก้อง ฉันอยากรู้เรื่องกฎแห่งกรรม เธอพอจะอธิบายให้ฉันฟังได้ไหม แพรวาถาม ได้สิแพรวา กฎแห่งกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันเป็นกฎสากลที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ก้องตอบ ก้องเริ่มอธิบายว่า กรรมคือการกระทำ การกระทำทุกอย่างของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น กรรมดีให้ผลดี กรรมชั่วให้ผลชั่ว ก้องกล่าว ก้องยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าเราปลูกมะม่วง เราก็จะได้กินมะม่วง แต่ถ้าเราปลูกพริก เราก็จะได้กินพริก กรรมก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไป ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดี เราก็จะได้รับผลที่ดี แต่ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี เราก็จะได้รับผลที่ไม่ดี ก้องอธิบาย แพรวานั่งฟังอย่างตั้งใจ เธอเริ่มตระหนักว่าชีวิตของเธอในปัจจุบันเป็นผลมาจากการกระทำของเธอในอดีต แล้วเราจะทำอย่างไรให้ได้รับผลที่ดี แพรวาถาม เราก็ต้องทำกรรมดีและเว้นกรรมชั่วก้องตอบ ก้องอธิบายว่าการทำกรรมดีคือการทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญสติ ส่วนการละเว้นกรรมชั่ว คือการไม่ทำในสิ่งที่เป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่น เช่น การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์ การไม่ประพฤติผิดในกาม การไม่พูดเท็จ การไม่ดื่มสุราเมรัย ก้องกล่าว แพรวาลองสำรวจตัวเอง เธอพบว่าเธอได้ทำกรรมที่ไม่ดีไว้หลายอย่าง เช่น การพูดจาหยาบคาย การโกหก การนินทาผู้อื่น ฉันต้องแก้ไขตัวเอง แพรวาพูดกับตัวเอง เธอตั้งใจที่จะทำกรรมดีละเว้นกรรมชั่ว แพรวาเริ่มฝึกพูดจาไพเราะ เธอพยายามที่จะไม่โกหกและไม่นินทาผู้อื่น เธอเริ่มช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เธอจะทำได้ น่าแปลกที่เมื่อเธอทำเช่นนั้น ชีวิตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เธอได้รับความรักและความเมตตาจากผู้อื่น เธอมีความสุขมากขึ้น และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากขึ้น วันหนึ่ง แพรวาได้พบกับเพื่อนเก่าที่เคยมีปัญหากัน แพรวา ฉันขอโทษนะ ที่เคยทำไม่ดีกับเธอไว้ เพื่อนเก่าพูด ไม่เป็นไรหรอก ฉันอภัยเธอแล้ว แพรวาตอบ เพื่อนเก่ารู้สึกซาบซึ้งใจมากที่แพรวาให้อภัยเธอ ขอบคุณมากนะแพรวา เพื่อนเก่าพูด ไม่เป็นไร เรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะ แพรวาตอบ ทั้งสองคนกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง นี่สินะ ผลของการทำกรรมดี แพรวารำพึงกับตัวเอง เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีความสุขมากขึ้น เพราะเธอได้ทำกรรมดีและละเว้นกรรมชั่ว ตอนที่ 5 อานาปานสติ ลมหายใจแห่งความสงบ หลังจากที่แพรวาได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม เธอก็เริ่มสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมมากขึ้น เธออยากรู้ว่าจะทำอย่างไรให้จิตใจสงบ และมีความสุขอย่างยั่งยืน แพรวาโทรศัพท์หาก้องอีกครั้ง ก้อง ฉันอยากเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติธรรม เธอพอจะแนะนำอะไรฉันได้ไหม แพรวาถาม ได้สิแพรวา การปฏิบัติธรรมมีหลายวิธี แต่ที่ง่ายที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุด คือการฝึกอานาปานสติ ก้องตอบ ก้องอธิบายว่า อานาปานสติ คือการมีสติรู้ลมหายใจเข้าออก การฝึกอานาปานสติจะช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิก้องกล่าว ก้องแนะนำวิธีการฝึกอานาปานสติง่ายๆ 1. นั่งในท่าที่สบาย หลังตรง 2. หลับตาเบาๆ 3. กำหนดจิตไว้ที่ลมหายใจเข้าออก 5. เมื่อหายใจเข้า ให้รู้ว่าหายใจเข้า 6. เมื่อหายใจออก ให้รู้ว่าหายใจออก 7. เมื่อจิตใจวอกแวก ให้ดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ ให้ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องบังคับลมหายใจ ให้หายใจตามธรรมชาติก้องอธิบาย แพรวาลองทำตามคำแนะนำของก้อง เธอพบว่าการฝึกอานาปานสติไม่ได้ยากอย่างที่คิด วันแรกที่เธอฝึก เธอรู้สึกว่าจิตใจของเธอวอกแวกมาก เธอคิดถึงเรื่องต่างๆ มากมาย แต่เมื่อเธอฝึกไปเรื่อยๆ จิตใจของเธอก็เริ่มสงบลม เธอเริ่มรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้น เธอฝึกอานาปานสติทุกวัน วันละ 10 ถึง 15 นาที เมื่อเธอฝึกอานาปานสติเป็นประจำ ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เธอมีความสุขมากขึ้น มีสติมากขึ้น และทำงานได้ดีขึ้น เธอสามารถจัดการกับความเครียดและความกังวลได้ดีขึ้น เธอเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ภายใน ขอบคุณมากนะก้องที่แนะนำให้ฉันรู้จักกับอานาปานสติแพรวาพูด ไม่เป็นไรหรอกแพรวา ฉันดีใจที่เธอมีความสุขก้องตอบ ฉันจะฝึกอานาปานสติไปเรื่อยๆ จนตลอดชีวิตแพรวาพูดด้วยความตั้งใจ ตอนที่ 6 ธรรมะ 5G ชีวิตที่ปัง หลังจากที่แพรวาได้เรียนรู้และปฏิบัติธรรมมาอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เธอมีความสุขมากขึ้น มีสติมากขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง
เธอเริ่มมองโลกในแง่ดี และมีความหวังมากขึ้น เธอเข้าใจว่าชีวิตคือการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เธอเริ่มแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเธอให้กับผู้อื่น เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง เธอเป็นตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม วันหนึ่ง แพรวาได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นจากบริษัท ฉันขอขอบคุณบริษัทที่ให้โอกาสฉันได้ทำงานและพัฒนาตนเอง แพรวาพูดในงานรับรางวัล ฉันขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนฉันเสมอมา และที่สำคัญที่สุด ฉันขอขอบคุณธรรมะที่ช่วยให้ฉันมีสติและมีความสุข ทุกคนปรบมือให้แพรวาอย่างกึกก้อง เธอเป็นคนที่เก่งและมีคุณธรรมมาก หัวหน้างานพูด เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนเพื่อนร่วมงานพูด แพรวาเป็นที่รักและเคารพของทุกคน เธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง เธอเป็นตัวอย่างของคนที่นำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน และประสบความสำเร็จ ธรรมะ 5G ฟังเพลิน ทำงานก็ดี ชีวิตก็ปัง แพรวารำพึงกับตัวเองด้วยรอยยิ้ม เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะเธอมีธรรมะเป็นเครื่องนำทาง เธอจะใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุข เธอจะทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น เธอจะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เธอจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด เธอจะเป็นคนที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น จบ